กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมนะครับช่องนนท์ ลาซิโอนะครับในวันนี้นะครับผมอยากจะถามท่านผู้ชมคำหนึ่งนะครับว่าท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าในอดีตนั้นน่ะจักรวรรดิเขมรเนี่ย เคยยิ่งใหญ่มาก่อน บางคนบอกว่าเวลาบางคนเห็นแผนที่ของเขมรโบราณเนี่ยบอกเฮ้ยเขมรโกหกว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโกหกว่าเฮ้ยมัน ไม่เคยยิ่งใหญ่มาก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยไอ้เรื่องที่เขา ยิ่งใหญ่มาก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเขมรมโนขึ้นมาเองนะ บางคนก็ตีความไปไกลเลยว่าเฮ้ยเขมรเนี่ยอยากจะ อะไรนะครอบครองแผ่นดินไทยลาวแล้วก็เวียดนามทางตอนใต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นะฮะต้อง อธิบายแบบนี้ก่อนนะครับว่าในอดีตนั้นนะครับเขมรน่ะเคยยิ่งใหญ่มาจริงนะครับ ตั้งแต่สมัยอาณาจักรฟูนัน เจระนะครับแล้วก็อาณาจักรพระนคร เราเห็นได้จากนะครับผมการที่มีปราสาทของเขมรโบราณต่างๆเนี่ยปรากฏขึ้นมากเลยนะครับทั้งในประเทศไทยในลาวในเขมรในปัจจุบันนะครับรวมไปถึงเวียดนามทางตอนใต้เนี่ยนะครับผมตรงเนี้ยมันก็เป็นหลักฐานชัดเจนนะครับว่าในอดีตนั้นนะครับผม เขมรเนี่ยเคยเป็นจักรวรรดิมาก่อน เรียกง่ายก็คือเคยยิ่งใหญ่มาก่อนนั่นเองนะครับเพราะปราสาทเหล่านี้นะครับผมเป็นศิลปะแบบเขมรโบราณนะครับซึ่งมีต้นแบบเนี่ยมาจากประเทศมาจากอินเดียสมัยโบราณเช่นกัน นะครับผมแล้วตามปราสาทต่างๆเนี่ยนะครับผมบางปราสาทเนี่ยเขาก็จะมีจารึกของเขาด้วยนะครับแล้วจารึกในปราสาทต่างๆเนี่ยก็จะเป็นทั้งภาษาสันสกฤตภาษาเขมรหรือบางทีบางครั้งเนี่ยก็เป็นภาษาเขมรที่เป็นตัวอักษรปาละวะก็มีนะครับอย่างเช่นจารึกในสมัยอาณาจักรฟูนันเจระเนี่ยก็เป็นตัวอักษรปาละวะแต่ภาษาที่ใช้เนี่ยเป็นภาษาเขมรนะครับผมนะฮะตรงนี้ก็ต้องยืนยันก่อนนะครับว่าในอดีตนั้นเนี่ยอาณาจักรเขมรเนี่ยเคยยิ่งใหญ่มาจริงๆนะครับผมแม้กระทั่งตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เช่นจารึกอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับเขาเคยบันทึกเอาไว้นะครับว่าเขมรเนี่ยในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7พระเจ้าราเชนทรวรมันที่2เนี่ยเคยยิ่งใหญ่จริงๆและสามารถครอบครองดินแดนละโวแล้วก็ดินแดน เมืองสีเทพได้นะครับผมเราก็จะเห็นได้นะครับจากการที่ว่าเมืองสีเทพเนี่ยมีศิลปะแบบเขมรโบราณเนี่ยปรากฏอยู่นะครับอย่างเช่นทับหลังสองพี่น้องเงี้ยนะครับอันเนี้ยมันก็เป็นหลักฐานยืนยันว่าในอดีตเนี่ยอาณาจักรเขมรโบราณเนี่ยเคยครอบครองเมืองสีเทพมาก่อนนะครับแล้วทีนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะตั้งคำถามว่าการที่ผมออกมาพูดลักษณะแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่ายกย่องเขมรหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขมรจะมีความชอบธรรมในการยึดประเทศไทยนะอะไรทำนองแบบนี้ผมต้องบอกแบบนี้นะครับผมว่าตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยนะครับผม ถ้าหากว่าเป็นดินแดนก่อนรัฐชาติเนี่ยนะครับผมเป็นดินแดนก่อนรัฐชาติเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเรียกร้องดินแดนอะไรได้นะครับอย่างกรณีที่เขมรนะบอกว่าเฮ้ยจะเอาทุกปราสาทที่อยู่ในประเทศไทยเลยเนี่ยถ้าถามว่าตามกฎหมายระหว่างประเทศแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้นะครับผมเพราะว่ากฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยรับรองตอนที่เป็นรัฐชาติก็คือตอนที่เป็นประเทศแล้วนะครับอย่างใน ประเทศไทยเนี่ยก็คือตอนที่เป็นประเทศสยามในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับผมก็เขมรตอนที่เขารับรองเนี่ยก็คือตอนที่เป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยมีการตีเส้นทำสนธิสัญญากำหนดเขตแดนต่างๆเกิดขึ้นในสมัยตอนที่ฝรั่งเศสเนี่ยมายึดเขมรนะครับผมตอนนั้นเนี่ยความเป็นรัฐชาติเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับเราต้องมาแยกก่อนนะครับว่ารัฐเนี่ยมี2ประเภทคือรัฐจารีตกับรัฐชาตินะครับรัฐจารีตเนี่ยคืออะไรรัฐจารีตคือรัฐที่ไม่มีอาณาเขตที่แน่นอนประชากรก็ไม่แน่นอน จะเรียกง่ายว่าจะยิ่งใหญ่หรือจะเล็กลงนะครับหรือจะหดลงเนี่ยขึ้นอยู่กับพระราชอำนาจของกษัตริย์ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างอาณาจักรสุโขทัยนะครับอาณาจักรกรุงศรีอยุธยานะครับกรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารัฐจารีตนะครับผมก็คือเรียกง่ายว่าอาณาจักรพวกนี้เนี่ยจะเรียกง่ายว่าจะแผ่อำนาจก็ได้หรือจะตกเป็นเมืองขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้จะมีเป็นอาณาจักรที่เล็กหรือใหญ่ก็ได้ขึ้นอยู่กับพระราชอำนาจของกษัตริย์นะครับแล้วก็ประชากรก็จะมีไม่แน่นอนเพราะบางทีบางครั้งก็ไปขวาดต้อนประชากรจากอาณาจักรอื่นๆมาเช่น กรุงศรีอยุธยาเนี่ยไปขวาดต้อนอาณาจักรไปขวาดต้อนประชาชนจากอาณาจักรเขมรอย่างเงี้ยนะครับผม อาณาจักรตองอูนะครับผมไปขวาดต้อนผู้คนจากกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมานะครับผมนี่คือลักษณะของรัฐจารีตนะครับแล้วรัฐจารีตเนี่ยจะมีความสัมพันธ์แบบเครือญาติ นะฮะครับผมอันนี้คือลักษณะของรัฐจารีตนะครับแต่รัฐชาติเนี่ยจะมีอาณาเขตที่แน่นอนมีดินแดนที่แน่นอนมีประชากรที่แน่นอนนะครับอย่างเช่นประเทศไทยอย่างเงี้ยนะครับผมประเทศเขมรพม่าลาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือเป็นดินแดนรัฐชาติที่เขาเรียกกันว่ารัฐชาติสมัยใหม่นั่นเองนะครับผมกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยก็รับรองตอนที่ดินแดนต่างๆเนี่ยเป็นรัฐชาติแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขมรเองเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะมาบอกว่าจะเอาปราสาททุกปราสาทในประเทศไทยเนี่ยเอากลับมาหมดนะครับเพราะว่ามันจะผิดกฎหมายระหว่างประเทศทันทีนะครับผมในส่วนของการรุกรานประเทศอื่นนะครับผมนะฮะนะครับก็อันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่ผมได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับผม โอเคนะครับเนื้อหาในรายการของเราก็มีเพียงแต่เพียงเท่านี้เอาไว้เราพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ